วิธีใช้นะครับเนี่ยใช้ไฟแช็กนะครับ จุดนะครับ แล้วก็ลนนะครับ แบบนี้ ทาครับผม สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้าน Channel ฮะวันนี้ก็จะมาทำไอ้นี่ครับผมนี่รังผึ้งนะครับ รังผึ้งครับผมเตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะ ล่อผึ้งครับเนี่ยอันนี้ผึ้งเคยมาอยู่แล้วครับ ของปีที่แล้วก่อนโน้นนะครับ แล้วผมกองไว้แล้ว ไม่ได้ทำนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องมาทำความสะอาดเพื่อที่จะวางนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับ ท่านมีคำถามเข้ามานะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ การล่อผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องหา นี่ครับ ใบมะพร้าวนะครับ ซึ่งมันจะช่วยในการ ทำให้ช่วย ยั่วยวนผึ้งนะครับทำให้ผึ้งเข้า นะครับ อันนี้คือเอามาเผาจุดไฟนะครับ แล้วก็ ลนไฟนะครับ ด้านในนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ ด้านในในรังนะครับ พวกแมงพวก ไรต่างๆนะครับทำความสะอาดในรังให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะ เวลาผึ้งสำรวจนะครับ มาจะได้ ดูว่ารังนี้มันเรียบร้อยดีก็จะ ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภายในรังของเรานะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นหลายปีแล้วครับ ผมกองไว้ไม่ได้มีเวลานะครับ พอดีมีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เลย มารีวิวให้ดูนะครับ การทำการล่อผึ้งนะครับ ขั้นตอนแรกครับเนี่ยอันนี้รังเปล่าๆนะฮะ นี่นะครับ จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ เนี่ย ลนไฟให้ทั่วครับผม ด้านในนะครับ แบบนี้ เพื่อที่จะทำลาย ศัตรูนะครับ แล้วก็พวกไรต่างๆนะครับ ที่เกาะอยู่ภายด้านในของรังนะครับ ดูให้ทั่วนะครับทำดูให้ทั่วครับผม ตามซอกตามอะไรก็ พยายามนะครับ ทำให้หมดให้ทั่วทั้งรังครับผม แล้วก็บริเวณตรงฝาเนี่ยครับฝารังนะครับ ก็ใช้ไฟลนครับผม ถ้าเป็นรังเก่านะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องใช้ไฟลนให้มัน ร้อนนะครับ ให้ เพื่อที่ฆ่าเชื้อนะฮะ โอเคครับ เสร็จขั้นตอนการทำความสะอาดของรังนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับ รังผึ้งนะครับ ไข่ผึ้งนะครับ ทั่วไปนะครับ ที่เราจับนะครับ ท่านสามารถหาได้ตามชายคาบ้านนะครับ ตามพงไม้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อนะครับ อันนี้คือแบบ save ตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อครับผมแรกๆทำนะครับ ผมแนะนำให้แค่ประมาณใช้แค่ ประมาณนี้ครับทำสักแค่นี้ก็ได้ประมาณ2ลังครับผมนะครับ แค่นี้นะได้ประมาณ2ลังครับผม ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อนะครับ ฟีโรโมนหรือว่าอะไร มันสำหรับผมผมว่ามัน เปลืองตังค์เปล่าๆครับแค่รังผึ้งธรรมดาแค่นั้นครับ ฟีโรโมนก็คือมาจากรังผึ้งนี่แหละครับนะครับ ผมคิดว่านะ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับผม นะครับ นี่ แค่นี้นะครับใช้ทานะครับ ไข่ผึ้งก็คือรังผึ้งนี่ เองครับผมแรกเริ่มนะครับ ผมไม่มีรังผึ้งเลยนะครับ แล้วผมก็ไปหา รังผึ้งเก่าๆนะครับ ตาม หลังคาอะไรแบบนี้ได้มาประมาณเนี้ยนะครับ แล้วผมก็ทำประมาณ2ลังครับผม ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันก็มาอยู่ครับผมนะครับ แรกเริ่มเลยครับ ผมหาวิธีนะครับ หารังผึ้ง ไม่มีนะครับ ก็เลย นึกขึ้นได้ว่ามันผึ้งเคยมาทำรังตรงนี้นะครับ ก็เลยไปเอามานิดนึง ปรากฏว่ามันก็ได้ผลครับผม โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องทานะครับ ทาไข่ผึ้งนะภายในรังครับผม แล้วก็ตรงฝานะครับ เพื่อที่จะล่อแล้วก็ตรงปากรูนะครับ เข้าออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม วิธีใช้นะครับเนี่ยใช้ไฟแช็กนะครับ จุดนะครับ แล้วก็ลนนะครับ แบบนี้ ทาครับผม ทาให้ทั่วรังนะครับ ด้านข้างนะครับผมด้านข้าง ด้านข้างด้านบนฝานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมตรงนี้นะครับ เนี่ยที่สำคัญก็คือตรงปากทางเข้าออกของรังนะครับของ พยายามนะครับ จุดแล้วก็ทาครับผมทารอบๆครับ อันนี้เป็นในแบบสไตล์ผมนะครับที่ผมทำมานะครับก็ รวมๆแล้วตั้งแต่ผมทำเลี้ยงผึ้งมานะครับก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็ประมาณ น่าจะเป็น100 รังแล้วครับที่เข้ามาอยู่นะครับผมทำหลักการแบบนี้ตลอดนะครับไม่เคยแบบ อะไรมากมายนะครับผึ้งก็เข้ามาอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรมากมายนะครับ ดูนะครับทำแบบนี้ ตรงปากรูครับผม แล้วก็ใช้ไฟแช็กหรือว่าไฟอะไรก็ได้นะครับลนนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นสีดำครับผมให้มันไหม้นะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำก็ได้ครับแต่เพื่อที่จะเคลือบ ให้ไข่ผึ้งนะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับทำให้อยู่ทนนานครับผม นะครับ แค่นี้ก็จบครับผมแค่นี้ครับ การทำล่อเตรียมรังล่อนะครับล่อผึ้งนะครับไม่ยากครับผม ง่ายนิดเดียวฮะท่านใดก็ทำได้ครับผมแล้วก็พวกรังผึ้งก็ท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้ออะไรมากมายนะฮะ ดูว่าแค่นี้ครับผม เดี๋ยวไปดู location ที่จะวางนะครับ แล้วก็นะครับนี่ครับ location ของผมนะครับ การวางนะครับนี่ครับ มาตรฐานครับผม ไม่ต้องลังนะครับดูนะครับอันนี้เป็น ถังนะครับถังเก่าๆนะครับแล้วผมก็มาเอามาโบกปูนใส่นะครับเอาไม้ มาทำนะครับอันนี้คือทำเสาครับผมแล้วก็ เราสามารถตัดเพื่อที่จะขังน้ำด้านในได้นะครับเป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องไปซื้อเหล็กไม่ต้องอะไรมากมายครับซื้อถ้าในคลองแถวบ้านท่านมีทรายก็เอามาเตรียมไว้ก่อนครับผมทรายนะครับเพื่อจะแห้งแล้วแค่ซื้อปูนกับหินแค่นั้นครับผมนะครับ ไม้ก็เป็นไม้ธรรมดาครับดูว่า นี่นะครับ การวางของผมนะครับโทษที นี่นะครับการวางของผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาลองครับผม ไม่ยากครับผม พยายามหันหน้าไปทางที่โล่งนะครับการวางรังผึ้งรังล่อนะครับหันหน้าออกไปทางที่โล่งครับผมไม่จำเป็นต้องทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรไม่จำเป็นครับเท่าที่ผมทำมานะครับผม หันลองทดสอบนะครับหันไปทุกทางครับผมปรากฏว่าทิศตะวันออกก็เข้าครับผมทิศตะวันตกก็เข้าครับผมเข้าหมดครับขอให้หันไปทางที่โล่งแล้วก็อยู่ที่ ดุลพินิจของมันนะครับของผึ้งนะครับมันเข้าหมดครับผมเท่าที่ผมลองทำมานะครับ ไม่จำเป็นต้องหันไปทางทิศตะวันออกอย่างเดียวนะครับผมเพียงแค่ให้ ด้านบนนั้นเป็น ร่มนะครับร่มไม้นะครับแล้วก็หันออกไปทาง ที่สว่างโล่งนะครับเพื่อเป็นลานบินของผึ้งนะครับแต่บางครั้งลานบินก็ไม่จำเป็นนะครับผมเท่าที่ผมดูนะครับบางครั้งลานบินของผึ้งก็ไม่จำเป็นครับ นะครับอยู่ที่ ดุลพินิจของผึ้งมากกว่าครับผม บางครั้งการใช้วิชาการมากเกินไปก็ไม่ดีครับงงเอาแบบบ้านๆทำมาแบบบ้านๆนี่แหละครับดีแล้วเข้าใจง่ายครับผมท่านใดที่มีความคิดเห็นยังไงไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆ Channel 95นะครับ รังผึ้งการล่อผึ้งนั้นไม่ได้ยากครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวกัน ตั้งแต่เตรียมรังนะครับทาไข่ผึ้งนะครับแล้วก็บอกว่า ไข่ผึ้งคืออะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเอ็นกูรู้ตัว
ผมแนะนำนะครับ การคลุมปิดด้านบนรังผึ้งนะครับแนะนำให้ใช้สังกะสีนะครับเพราะเวลาลมพัดนะครับมันจะได้ไม่ร่วงแตกนะครับแล้วก็สังกะสีสามารถห่อปกคลุม ด้านข้างของรังผึ้งได้เพื่อที่จะยืดระยะเวลาในการใช้งานของรังผึ้งนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ